มันคล้ายๆ primer ที่แบบทำให้ติดแน่น
ให้เราเกลี่ยไปข้างบนก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราเกลี่ยลงข้างล่างเนี่ยสี การทาสีเนี่ยตุนว่ามันก็เหมือนการแต่งหน้านั่นแหละนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ iamctoon นะคะ วันนี้ตุนก็จะมาทำการทาสีผนังเก่านะคะ ให้เหมือนใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็ บ้านนี้ค่ะเป็นบ้านของคุณแม่นะคะ เมื่อก่อนเราก็แบบทำการปล่อยเช่าบ้านนี้มาก่อน ผู้เช่าเก่าเนี่ยเขาก็แบบมีการเจาะมีการแอบทำรอยขีดข่วนนู่นนี่นี่นั่นนะคะทำให้บ้านเนี้ยมี defect เยอะมาก ทีเนี้ยพอตุนเข้ามาอยู่อ่ะตุนก็เลยอยากให้มันแบบดูโอเค ดูสวยดูอะไรเงี้ยเวลาถ่ายคลิปมันจะได้ง่ายขึ้น ตอนแรกก็กะว่าจะจ้างเลยค่ะ แต่ว่าด้วยความ งกนั่นเองนั่นแหละก็คือไม่อยากจ่ายตังค์เยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบสั่งมาเองเลยจ้าจาก Shopee แล้วก็ทำการศึกษาด้วยตัวเองนะคะ อ่านในเว็บนะคะ แล้วก็ดูคลิปคนนู้นคนนี้เอามาผสมรวมกันก็จะได้เป็นการทาสีในคลิปนี้นะคะ วิธีการถามว่ายากไหมตูนว่ามันไม่ยากแต่มันแค่ค่อนข้างต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความละเอียดอะไรเงี้ยคือ รู้สึกเอาตรงๆรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยนะที่แบบเราสามารถแบบทำให้บางส่วนที่ มันไม่น่าจะเรียบได้อะเราทำให้มันเรียบได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะบอกวิธีการแบบละเอียดเลยนะคะมันเหมือนการแต่งหน้าแกมันแบบเวลาหน้าเราเป็นหลุมเป็นสิวใช่ไหมเราก็แบบทาคอนซีลเลอร์ทา primer ใช่ไหมอันนี้เหมือนกันเธอก็คือเอาโป๊เอาอะไรมาแบบทำให้มันแบบเรียบๆเสร็จแล้วเราก็ทารองพื้นรองพื้นในที่นี้ก็คือสีนั่นเองนะคะคือก่อนที่จะทาสีมันก็แบบต้องเรียบก่อนนึกออกไหมผนังก็เหมือนกัน มันง่ายนิดเดียวเดี๋ยวไปดูกัน ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการใช้เกรียงนะคะ ในการแบบว่าขูดพวกแบบ พวกคือผนังอย่างที่ตุนบอกผนังบ้านตุนอ่ะมันจะไม่เรียบใช่ไหมคะมันจะมีแบบช่วงที่นูนขึ้นมาเป็นสีทาเก่าที่แบบมันเวลาสีย้อยอย่างเงี้ยแล้วมันแห้งแล้วมันก็จะนูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยเราก็ใช้เกรียงแกะออกได้หรือว่าผนังที่มันลอกแล้วแล้วมันไม่สม่ำเสมอเงี้ยค่ะเราก็ใช้เกรียงแบบขูดๆให้มันแบบเท่ากัน เสร็จแล้วนะคะก็ทำการเก็บกวาดพวกฝุ่นละอองค่ะ ไม่งั้นมันอาจจะฟุ้งกระจายได้นะคะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ผ้าแปรงหรือว่าสกอตไบรท์นะคะในการทำความสะอาด ผนังนะคะ คือหลังจากที่เราใช้เกรียงขูดเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบพวกฝุ่นละอองอะไรต่างๆที่เกาะอยู่ตามผนังนะคะ พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดออกอ่ะมันก็จะทำให้สีที่เราทาเข้าไปอ่ะไม่ติดแน่น
แล้วก็จะมีส่วนนูนๆแบบนี้น่าจะเป็นแบบสายไฟเก่า ตุนก็จะใช้มีดนะคะในการตัดให้มันเรียบนะคะ แล้วก็มีรอยแบบใหญ่มากๆอันนี้นะคะ คือตุนก็ไม่คิดว่าจะซ่อมได้นะ แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ ก็ใช้กระดาษลังในการทำให้มันเป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปูนแบบคล้ายๆปูนอเนกประสงค์นะคะ นี้เราก็แค่แบบใส่ลงไปในชามผสมหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แนะนำให้ใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็คนๆให้มันข้นๆแบบ บอกไม่ถูกอะแต่ว่าให้มันข้นๆ พอที่จะแบบเกาะผนังได้ นะคะ เสร็จแล้วตุนก็จะใช้ช้อนนะคะ ตักแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายดี เป็นช้อนแบบใช้แล้วทิ้งอย่างนี้ นี่ แล้วก็โปะโปะลงไปให้มันเต็มๆแบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้มันแบบเท่าๆกัน กับผนังเดิมนะคะ แกะกระดาษลังอันนี้ออก แล้วก็พยายามเอาเกรียงเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันแบบเท่าๆกัน และนี่ก็คือสิ่งที่ได้นะคะ นี่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ตุนก็จะใช้เป็นตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ ในการทานะคะ ตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติช่วยให้สีที่เราจะทาติดแน่น มันคล้ายๆไพรเมอร์ที่แบบทำให้ติดแน่น ทำให้แบบ ทุกอย่างดูโอเค ดูเรียบ ทำให้พื้นผิวดูเรียบอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเวลาเราทาค่ะ มันจะมีพวกแบบรอยผนังที่มันแตก ที่มันแบบว่าแห้ง แล้วแบบเวลาเราทาไปอ่ะ มันจะมีส่วนบางส่วนที่แบบทาแล้วยังเห็นรองพื้นอยู่ แต่บางส่วนอ่ะทาแล้วมันหายไปกับผนังเลย อันนี้แนะนำว่าให้ทาซ้ำนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะเป็นขั้นตอนการโป๊ะ อันนี้ไม่รู้ว่าแบบออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ บางคลิปเขาก็ออกเสียงว่าโป๊ะบางคลิปเขาก็ออกเสียงว่าโป๊ะแต่ตุนขอออกเสียงว่าโป๊ะแล้วกันเนาะ การโป๊ะเนี่ยมันก็คือ การที่ผนังเราเป็นรูแล้วเราก็แบบว่า ใช้ตัวเขาเรียกว่าปูนโป๊ะมั้ง ใส่เข้าไปแทนที่แล้วก็แบบทำให้ผนังเรียบนะคะ ตัวเนี้ย มีคนแนะนำว่าให้เราทำหลังจากที่เรารองพื้นเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำก่อนที่จะทาตัวรองพื้นน่ะ สมมติวันหนึ่งตัวโป๊ะเนี้ยมันหลุดอ่ะ มันก็จะทำให้เหมือนแบบผนังตัวนั้นมันเสียไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่าให้เราอะค่ะทาตัวรองพื้นก่อนแล้วก็ค่อยโป๊ะ เพราะว่า ต่อให้ต่อไปถ้าเกิดว่าตัวรอยโป๊ะเนี้ยมันหลุดมา เราก็ยังสามารถที่จะซ่อมมันเข้าไปใหม่ได้อะไรเงี้ย การโป๊ะก็คือแค่เราแบบจิ้มตัวปูนโป๊ะเข้าไปแล้วก็ลองเอาไปแปะแปะแปะนะคะนี่ง่ายมากเลย แปะแปะเสร็จแล้วใช้เกรียงนะคะ หรือว่าใช้ตัวแบบตัวเกลี่ยที่ในกล่องปูนโป๊ะให้มาค่ะ ทำให้มันเรียบนะคะ เกลี่ยให้มันเรียบเรียบนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็เขาเรียกว่า โป๊ะ slope มั้ง ก็คือแบบ พอเราโปะเข้าไปในรูใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบทำการเกลี่ยรอบๆแบบนี้นะคะ ให้มันแบบเสมอเสมอกับพื้นผิวส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่ก็คือส่วนที่ตุนโป๊ไปทั้งหมดนะคะ โอ้โห รอยเยอะไม่ไหวค่ะ เยอะมาก
ตัวนี้พอโป๊เสร็จแล้วเรายังไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้นะ เพราะว่าเราต้องรอมันแห้งก่อนทุกคน อันนี้แนะนำว่าให้รอข้ามวันไปเลยค่ะ คือนับไปเลย 24 ชั่วโมงเพื่อความแน่ใจว่ามันแห้งจริงๆ พอวันต่อมาเราก็จะมาทำการใช้กระดาษทรายในการแบบขัดมันให้มันแบบมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น คือการที่เราโป๊ไปเนี่ยบางทีรอยที่เราโป๊ะมันอาจจะไม่ได้เรียบใช่ไหมทุกคน แล้วมันอาจจะมีเศษของโป๊ะแบบ ขอบๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะคะให้เราใช้กระดาษทรายค่ะขัดรอบๆขัด ทั่วๆเลยนะคะ ให้มันเรียบเสมอกันนะคะ พอขัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้ผ้าเปียกหมาดๆนะคะ แบบลูบทำความสะอาดมันอีกทีนะคะ เพราะว่าแบบเมื่อกี้เราขัดกระดาษทรายทุกครั้งที่มีการขัดการถูอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมันก็จะมีฝุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะลงสีทุกครั้งนะคะ ต้องมั่นใจว่าผนังของเราไม่มีฝุ่นแล้วก็สะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นผ้านะคะ ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดให้สะอาดรอให้แห้งนะคะ
พอผนังแห้งเรียบร้อยนะคะ ตุนก็จะใช้ตัวรองพื้นผนังเก่าเนี่ยทาทับอีกทีค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็รอแห้งอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทาสีกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาถึงวันที่ เราจะทาสีกันจริงๆแล้วนะคะ หลังจากที่แบบเราเตรียมพื้น ผิวมาหลายวันนะคะ การทาสีเนี่ยตุนว่ามันก็เหมือนการแต่งหน้านั่นแหละนะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยผิวมันขรุขระใช่ไหมคะ เราก็จะต้องใช้คอนซีลเลอร์เอยอะไรเอย primer เอยอะไรเอยนะคะ ลงมันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพื้นผิวนะคะ ให้ผิวแบบดูเรียบเนียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวตุนก็จะปูเจ้าตัวสีน้ำเงินนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เพราะว่าตุนจะทาผนังด้านนี้ก่อนนะคะ สำหรับอุปกรณ์การทาสีวันนี้นะคะ นี่เลยตุนก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นสี ขาวนี้นะคะ ที่ตุนซื้อมาจากโฮมโปรนะคะ สีนี้นะคะได้มาจากเพื่อนรักเพื่อน love ค่ะ เอแคร์แนะนำมานะคะ คือห้องนางเนี่ยสวยมาก ตุนก็เลยแอบถามมาว่าแกใช้สีเบอร์อะไรนะคะ อันนี้ตุนจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวตุนจะขึ้นไว้เป็นตัวอักษรให้ละกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ ก็คืออุปกรณ์นะคะ เป็น tray นะคะ คล้ายๆแบบเป็นถาดนะคะ ในการที่เราจะเทสีลงไปในนั้นนะคะ แล้วก็มาเกลี่ยตรงนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะซื้อมาใหม่นะคะ เพราะว่าคิดว่าการทาสีเนี่ยมัน น่าจะต้องใช้ตัวเกลี่ยที่ดีนะคะ เวลาเราแบบแต่งหน้าเนี่ยเราต้องใช้ฟองน้ำที่ดีใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยเวลาเราที่จะทาสีตรงคิดว่ามันก็สำคัญก็เลยซื้อใหม่มาเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะซื้อมา 65 บาท อันนั้นนะคะก็เป็นแปรงนะคะ ตุนมีแปรงเล็กแปรงใหญ่นะคะ นี่เผื่อแบบตัดขอบแบบ จะได้แบบตัดถนัดนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เทลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เดี๋ยวสีจะ เพี้ยนนะคะ
การทาสีนะคะ ตุนจะทาเป็นแถวแรกก่อน สมมติอันนี้เป็น3แถวนะคะ ตุนจะทาแถวนี้ก่อน ทาแถวที่3นะคะ เสร็จแล้วทาแถวที่2เนี่ย ทับแถวที่1กับแถวที่2ไป อันเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่พี่ช่างหลายๆคนเขาบอกว่ามันจะทำให้สีมันสม่ำเสมอกัน เพราะว่าอันสุดท้ายที่เราทาทับ1กับ3 เส้น1กับเส้น3เนี่ยมันจะกินพื้นที่เส้น1กับเส้น3ไปด้วย ทำให้แบบมันสม่ำเสมอกัน แล้วแบบมันจะดูเรียบเนียนกว่าอะไรเงี้ย
วางภาพตรงนี้ จากข้างบนนะคะ ให้เราเกลี่ยไปข้างบนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเกลี่ยลงข้างล่างเนี่ยสีมันจะลงไปข้างล่างเนาะ แล้วก็อาจจะต้องให้เว้นขอบตรงนี้ไว้เพื่อเราจะได้ใช้แปรงเก็บทีหลังนะคะ พอลงมาปุ๊บก็ขึ้นไปใหม่ อย่างนี้ จากนั้นนะคะจะเห็นว่าตุนแบบเว้นช่องตรงนี้ไว้เนาะ เราก็ไปจุ่มสีมาอีกที แล้วเราก็จัดการ ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้เก็บสีไปด้วย มันก็จะเบรกไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาทำการเก็บสีทีหลังนะคะ โอ้รอแม่เหรอคะ รอแม่เหรอคะ หลังจากที่แบบเราทาชั้นแรกเสร็จทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการเก็บขอบนะคะ เห็นไหมคะตรงขอบตัวนั้นจะยังไม่ได้แบบ เก็บนะคะ
ตุนทาสีทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะคะ เว้นระยะ ต่อครั้งเนี่ย 3 ชั่วโมง เพื่อที่จะให้สีเก่าเนี่ยแห้งก่อน แล้วก็ทาทับใหม่นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาโอเค คือตุนก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าก็ไม่เคยทาสีมาก่อนนะคะ แต่ว่าพอผลเสร็จแล้ว มันก็ไม่แย่นะ
และนี่ก็เป็นเช้าวันถัดมานะคะ มาดูกันค่ะว่าสีเป็นยังไงบ้าง นี่จะเป็นรอยที่แบบช่างทำไว้นะคะ อาจจะดูไม่ค่อยเรียบเนาะ ส่วนอันนี้คือรอยที่ดิฉันทำค่ะ วันนี้ถือว่าสีโอเคมากๆเลยค่ะทุกคน เยี่ยม
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่แบบมันอาจจะมีดีเทลมีรายละเอียดอะไรต่างๆ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรอสีแห้งหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย นอกนั้นมันเป็นเรื่องของการแบบเก็บรายละเอียดเป็นเรื่องของวิธีการอะไรเงี้ย ซึ่งตุนคิดว่า คนอย่างตุนทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ตุนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากให้ตุนทำคลิปอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้ตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ แย่งซีนฉันเหรอ ลินจี แย่งซีนเหรอ ตบอม